ทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Dearry วันนี้นะคะก็จะมาแข่งวาดรูปกับน้องอีกแล้ว วันนี้ วันนี้เป็น อี พี หนึ่งเท่านั้น อุ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ my god ขอโทษนะ วันนี้นะคะก็จะมาแข่งกับน้องเลยนะ แข่งเลยค่ะ มาเร็วๆ ไหนปากกา ขอโทษนะคะน้องเราทำปากกาหายนะคะ ปากกามา ระหว่างที่ปากกาหายนะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาแมวมาให้ดูนะคะ หลอกเล่นค่ะ วันนี้นะคะจะมา
เขียน แข่งวาดรูปอะไรดีคะ
วันนี้นะคะจะมาแข่งวาดรูปนางเงือกกันนะคะ วันนี้น้องอยู่ฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวให้ดูเลย นี่เราวาดจริงนะ ต่างคนต่างวาด เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมคิดใช่ไหมไหม ไม่ต้องมีขอบ
อันนี้นะคะก็คือปากกาของจริง แต่ถ้าดินสอหักแล้ว
อันนี้ปากกาปลอม
ถ้า
เกลเปลี่ยนได้ไหม เอาสีดำได้ไหม
ไม่ได้งั้นมันจะเป็นรอยไง
ก็ไม่เป็นไร ไม่เห็น
มันจะพังแม่บอก
พัง พังด้วยเหรอ
อ่ะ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 ทุกคนอ่ะ
อันทู่ๆอ่ะ เออแค่นี้
หนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะมาแข่งวาดแอเรียลนะ วันนี้นะคะมีภารกิจให้ลูก ให้แฟนคลับทุกคนนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มีแฟนคลับเลยเพราะว่า นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะให้แฟนคลับนะคะ ทุกคนนะ หรือว่าไม่มีเลยนะคะ มาตอบในคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่า อันนี้คือแอเรียลหรือเปล่า แอเรียลน่ามีหน้ามาหรือเปล่านะคะ ให้ทุกคนตอบมาเลยนะ ใครตอบไม่ได้นะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีบทลงโทษนะคะ ใครที่ตอบได้นะคะ เราก็จะแบบ ฮะ เราก็ เราก็จะมาตอบกลับนะคะ หวังว่าทุกคนอยากให้เราตอบกลับนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe นะ นะ กดให้หน่อยนะ อยาก อยากได้ subscribe บ้างเลย ไม่มี subscribe มานานแล้วอะ
ใช่ เมื่อวานพี่ไปบ่ายหนูใช่ไหม สู้ๆ
ไม่รู้นะว่าเราจะวาดนางเงือกได้หรือเปล่า แต่ว่าใจก็จะสู้ค่ะ
นี่สวยทุกคน
อุ้ย ไม่สวยเอาใหม่ เอาใหม่ทั้งหมดเลยได้ไหม
อ่า
ไม่สวย ได้ไหม อันนี้ก็ไม่สวย
อืม
ไม่ใช่นางเงือกละ
มาลบเลย ทุกคนเริ่มใหม่นะคะ
เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่
ไปคิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตรงนั้น
เริ่มกันเลยค่ะ
อ่า เริ่มเลยนะ เอาใหม่ เอาใหม่
เฮ้ย
ฮะ ไม่เป็นไร พี่ไม่ได้ทำเราวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะสองคน ถ้าเราวาดไม่สวยก็ขออภัยเลยนะคะ
ไม่ต้องลงคลิปค่ะ
ต้องลง
เอ้า
พี่จะลง
เปียหนูว่าไม่สวยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้าแขนข้างหนึ่งมันหาย เหมือนเอาไว้อยู่ข้างหลังใช่ไหม ไม่สวยเลยอ่ะ
เหมือนพี่หางก็ไม่สวยหางกุดไปนิดนึง
อืม
อ้วนก็อ้วน ทุกคนก็เคยมีประสบการณ์นี้ ใช่ไหมทุกคน วาดไม่สวย แล้วมันเท่ากับมันต้องลบหมด แล้วคือคนอื่นก็ต้องลบตามไปด้วยอะ ทุกคน ทุกคนอาจจะเคยมีประสบการณ์นี้ คือแอเรียลผมยุ่งมากทุกคน โอ้ my god ฉันขอตาย สเตบาสเตียน ใครนะ ปู นั่นแหละ ช่วยฉันด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ปกติเราวาดรูปสวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวพอ ไอ้นี่นางเงือกเสร็จนะคะ เราจะวาดคนโชว์ไปหนึ่งที ว่าสเต็ปการวาดเรามันสวยแค่ไหน เสร็จยัง
ยัง
เร็ว เร่งมือค่ะ เข้ามาแล้ว มั้ง แต่คิดว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาระบายสีแอเรียลให้ดูนะคะ หรือว่าในในจินตนาการของเราเนี่ยเองเราจะ ระบายสองตัวเลยนะ แล้วก็ไปแข่งกัน เดี๋ยว เสร็จยัง เสร็จยัง เร็ว เสร็จแล้ว เออลืมมัดสร้อย เร็วๆหน่อย เก็บว่าอะไรอ่ะ ฮะ ถ้าช้าอย่างนี้พี่ไม่ถ่ายแล้วนะ
อืมแล้ว
นี่ค่ะ แอเรียล ทุกคนว่าของใคร เดี๋ยวเราเขียนชื่อให้นะ
อืม เขียนเขียนชื่อผิดเลยอะ อันนี้อ่านว่าอะไรอะพี่เดีย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราอ่านให้ก็แล้วกันนะ ทุกคนอาจจะอ่านไม่ออก อันนี้นะคะ แอเรียลตัวนี้นะคะ เป็นของเจ้าของช่อง Dearry นะคะ ก็คือเราชื่อ Dearry อยู่แล้ว แต่ว่ามีคนชอบเรียกสั้นๆว่าเดียเฉยๆ แต่ไม่ได้แปลว่ากวางนะคะ ที่แปลว่าที่รักนั่นเอง ถ้าของเราสวย แฮชแท็ก ดี ตัวดี เดี๋ยวเราเขียนกับหัวให้กัน นี่ แฮชแท็ก ดี นะ ดีนะคะ อันนี้นะคะ แฮชแท็ก Hashtag G นี่ตัว G นะคะ ของน้องนะตัว G นี่ของเราตัว D มันอาจจะแบบมันจะพูดผิดอยู่หน่อยนะ อ่า แล้วก็พิมพ์เข้ามากันได้เลยนะ อันนี้นะคะเรายังจะไม่นะ เดี๋ยวเราจะมาวาดคนให้ดูก่อน อย่า
ขีดเลย
คิดทำไม ไม่ได้แข่งแล้ว
ขีด
พี่วาด
ทำไมหนูไม่ได้วาดเลยอ่ะ
เอากระดาษมาวาดได้ไหม
ไม่เอาขี้เกียจลบไปเรื่อยอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้ลบอยู่
คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่เดีย
วาดให้คนดู
อะไรอีกแล้วเนี่ยงั้นหนูเขียนนะ
ว่า
ชื่อตัวเอง
ชี้ตัวเองทำไมอ่ะ พี่เป็นคนวาดอะ
ทำไมอันนี้มันกระดานของหนูน่ะ กระดานของหนูนะอันเนี้ย
ถ้าไม่งั้นวันนี้พี่ ไม่ไม่ลงคลิปนะ
ก็ได้ สองหนึ่งสองสอง สองสี่ สองสามหกสองสี่ แปด สอง สี่ สองห้าสิบ สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปด สิบ สิบ สองแปดสิบหกสอง สองเก้า สองเก้าสิบ แปด สองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดสองสิบสอง สอง สิบสอง ยี่สิบสี่สามหนึ่งสามสามสองหก สามสาม เก้า สามสี่สิบสอง
ปากอาจจะไม่สวยนะทุกคน
สามห้า
วาดได้แค่นี้แหละ วันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายกันนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนไปเรามีตุ๊กตาให้ด้วย
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย น้องเพนกวินบ๊ายบายแล้วเนาะ อันนี้โกดังมือสองบ๊ายบาย โกดังญี่ปุ่นนั่นแหละ บ๊ายบาย อย่าลืมนะทุกคน วันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ เราจะลงคลิปทุกวัน ตอนเช้า จะมีคลิปกินข้าวต่างๆนานานะคะ ก็เป็นมินิมอลเรียวๆไปเลย นะ วันนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กด sub กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาภาพแมวมาให้ดูกัน มันจะไปแล้วทุกคนอาจจะหลงรักแมว อันนี้เปอร์เซียฮิมาลายัน นะ ใช่ไหม
พี่เจเรามาช่วยกันระบายสีให้หมดกัน
เปอร์เซียฮิมาลายันหน้าดำมากเลยค่ะ หน้าดำแต่ตัวขาว
หนูได้วาดที่
อันนี้นะคะ คือ ฮอตที่สุดและฮอตที่สุดและน่ารักมาก ดูหน้าตา เอาแล้วสองละ นี่เอาดู น่ารักมาก คืนนี้ทุกคนหลงรักหมดเลยนะ วันนี้บ๊ายบายเนาะ นี่คลิปยาวมากเลย
ทุกคน